บทที่ แปด บุญที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยกันดี ในบทที่ผ่านมาได้กล่าวถึงรูปแบบการสั่งสมอินทรีย์ที่อาจจะต้องใช้ความพยายามในระดับหนึ่ง แต่บทนี้จะขอกล่าวถึงการสั่งสมอินทรีย์ด้วยวิธีที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยกันดี และทำตามได้ไม่ยาก นั่นก็คือการถวายของแด่หมู่สงฆ์หรือที่เรียกว่าสังฆทาน ซึ่งถือได้ว่าเป็นการสั่งสมด้านอินทรีย์ ด้านวิริยะ เพราะเป็นการเพียงสั่งสมบุญที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น การถวายสังฆทานนั้นไม่ได้หมายถึงการนำถังเหลืองไปถวายพระอย่างที่หลายคนเข้าใจกัน แต่หมายถึงการถวายปัจจัยสี่แด่พระผู้เป็นตัวแทนของวัด หรือเป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนา โดยของที่ได้ถวายไปแล้วนั้น จะต้องตกเป็นของส่วนกลางของวัดหรือของศาสนา เพื่อให้หมู่สงฆ์โดยรวมได้ใช้ประโยชน์ หรือจะนำไปแจกจ่ายให้พระสงฆ์แต่ละรูปตามที่หมู่สงฆ์เห็นสมควรก็ได้ สังฆทานนำทางสู่นิพพาน สำหรับการถวายสังฆทานนั้น ในพระไตรปิฎกมีการกล่าวถึงพระอรหันต์ที่สั่งสมอินทรีย์ด้วยวิธีการนี้ ประมาณร้อยละ สี่จุดสาม ของพระอรหันต์ที่ได้รับการกล่าวถึงทั้งหมด ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ตัวอย่างแรกเป็นเรื่องราวของท่านโสนะ ที่ในอดีตชาติเคยเกิดมาในยุคของพระพุทธเจ้าวิปัสสี และได้ร่วมกับพวกที่สร้างวิหารถวายหมู่สงฆ์ด้วยใจที่เบิกบาน และได้อธิษฐานขอให้ได้พบพระพุทธเจ้า ได้บวช และได้บรรลุนิพพาน โดยผลบุญนั้นทำให้ท่านไม่ไปเกิดในทุกขติภูมิเลยตลอด เก้าสิบเอ็ด กัป อีกทั้งเกิดมามีผิวพรรณผุดผ่องเหมือนทองคำ และมีขนที่อ่อนนุ่มเหมือนปุยนุ่นที่สวยงามเต็มฝ่าเท้าทั้งสองข้าง เพื่อให้รู้สึกเหมือนเดินอยู่บนปุยนุ่นตลอดเวลา ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษประจำตัวของท่านในทุกๆชาติ ในชาติสุดท้ายท่านได้เกิดเป็นบุตรของอัครมหาเศรษฐี ผู้ที่ได้ทำให้ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีกมากมายหลายเท่า ด้วยบุญที่ท่านได้สั่งสมไว้ พ่อของท่านได้มอบทรัพย์สมบัติให้ท่านมากถึง สองร้อย ล้านกหาปณะ รวมถึงสร้างปราสาทสามฤดูให้ แล้วท่านก็ได้บวชกับพระพุทธเจ้าและบรรลุธรรมในที่สุด อีกตัวอย่างหนึ่งเป็นเรื่องราวของท่านสุจินติตะ ที่ในอดีตชาติหนึ่งได้เป็นชาวนา และถวายข้าวที่เพิ่งจะเก็บเกี่ยวแด่หมู่สงฆ์ผู้ทรงศีล โดยผลบุญนั้นทำให้ท่านได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานทองสูง เก้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร กว้าง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร และได้เกิดบนสวรรค์ถึง สามพัน ชาติ ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ห้าร้อย ครั้ง ได้เป็นพระราชานับครั้งไม่ถ้วน ได้มีทรัพย์สมบัตินับไม่ถ้วน ได้กินอาหารที่เลิศรส มีข้าทาสบริวารมากมาย มีผิวพรรณผุดผ่อง และไม่ไปเกิดในทุกขติภูมิเลย ยาวนานถึง หนึ่งแสนกัป ก่อนจะบรรลุอรหันต์ในที่สุด เลือกพระอย่างไร ถึงแม้ว่าในพระไตรปิฎกจะไม่ได้ระบุเอาไว้อย่างชัดเจน ว่าการทำบุญด้วยการถวายสังฆทาน ซึ่งทำให้ได้บุญมากจนบรรลุอรหันต์ได้นั้น จำเป็นจะต้องถวายแด่หมู่สงฆ์ที่ที่ทรงศีลหรือไม่ แต่โดยส่วนตัวเชื่อว่าการถวายสังฆทานแด่หมู่สงฆ์ที่ทุศีลไร้ธรรมนั้น แม้ว่าจะได้บุญมากตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ แต่ก็คงไม่มากพอที่จะช่วยให้เราบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ ฉะนั้นเราจึงควรเลือกถวายสังฆทานแด่หมู่สงฆ์ที่มีศีลมีธรรมตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ซึ่งนอกจากจะทำให้เรามีโอกาสได้บุญมากแล้ว การมีศรัทธาแน่วแน่ต่อผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ ก็ยังเป็นการสั่งสมอินทรีย์ด้านศรัทธาอีกด้วย ส่วนใครที่สงสัยว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าหมู่สงฆ์ใดมีศีลหรือไม่ สามารถเทียบเคียงปฏิปทาของท่านกับพระวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ หรือจะหาหนังสือคู่มือดูพระแท้ที่มีการรวบรวมพระวินัยส่วนสำคัญสำหรับการพิจารณาสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไว้อย่างครบถ้วน เช่นเดียวกับการตรวจสอบว่าธรรมะข้อใดเป็นธรรมของพระพุทธเจ้า ซึ่งก็สามารถทำได้ด้วยการเทียบเคียงกับพระไตรปิฎก เพื่อให้เรามั่นใจว่าสงฆ์ที่เรากำลังจะทำบุญด้วย เป็นสงฆ์ที่มีศีลธรรมอย่างแท้จริง ทีนี้ความสำคัญของการอ่านพระไตรปิฎกก็เริ่มมีความสำคัญมากขึ้น ทำบุญกับพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นอกจากเราจะได้บุญมากจากการถวายสังฆทานแด่หมู่สงฆ์ที่มีศีลมีธรรมแล้ว การทำบุญกับพระที่มีศีลมีธรรมเพียงรูปเดียว แม้จะไม่ถือว่าเป็นสังฆทาน แต่ก็ทำให้เรามีโอกาสได้บุญมากจนบรรลุธรรมได้เช่นกัน ดังเรื่องราวของท่านเอกาสนทายิกา ที่ในอดีตชาติเคยเกิดเป็นช่างกลองดอกไม้ และได้นำผ้าอย่างดีปูเป็นอาสนะให้พระผู้ทรงศีลได้นั่งพัก แล้วก็ถวายอาหาร ด้วยผลบุญนั้นทำให้ท่านได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีวิมานสูง เก้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร กว้าง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ประดับด้วยอาสนะทองและอาสนะแก้วมณีต่างๆ และได้เป็นพระอัครมเหสีของพระอินทร์ แปดสิบ ครั้ง ได้เป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิ เจ็ดสิบ ครั้ง มีทรัพย์สมบัตินับไม่ถ้วน ทั้งยังวนเวียนเกิดแต่ในสวรรค์และโลกมนุษย์ตลอด หนึ่งแสนกัป รวมถึงยังเกิดในชาติตระกูลที่สูง มีผิวพรรณดี มีข้าทาสบริวารที่ดีมากมาย ได้รับการปรนนิบัติอย่างดี ตลอดจนได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในที่สุด อีกตัวอย่างหนึ่งเป็นเรื่องราวของท่านอุปปนทายิกา ที่เคยเกิดมาเป็นพระมเหสีของพระราชา แล้วอยากทำบุญเพราะกลัวตกนรก จึงได้นิมนต์พระผู้ทรงศีลมาเพื่อถวายอาหารดอกไม้และของหอม โดยผลบุญนั้นทำให้ท่านได้ขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ได้เป็นพระมเหสีของพระอินทร์ หนึ่งพัน ครั้ง ได้เป็นพระมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิ หนึ่งพัน ครั้ง ได้เป็นพระมเหสีของพระราชานับครั้งไม่ถ้วน อีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีสีผิวเหมือนดอกบัว มีรูปร่างสวยงามน่าชม และเกิดมาในตระกูลที่สูงเท่านั้น ตลอดจนไม่ไปเกิดในทุกขติภูมิเลย ตลอด เก้าสิบเอ็ด กัป ก่อนจะบรรลุอรหันต์ในที่สุด ไม่ต้องใช้เงินมากก็ทำได้ เมื่อพูดถึงการถวายสังฆทาน หลายคนอาจเข้าใจว่าต้องมีเงินมากๆ ซื้อของดีๆมาถวาย แล้วจึงจะได้บุญมาก แต่ความจริงแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไป เพราะมีพระอรหันต์จำนวนไม่น้อย ที่สั่งสมอินทรีย์ด้วยการถวายสังฆทาน โดยที่ไม่ได้ใช้เงินมากมาย และบางท่านก็ไม่ได้ใช้เงินเลย ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ตัวอย่างแรกเป็นเรื่องราวของท่านติวัน ทิปุพพพิยะ ที่ในอดีตชาติได้เป็นตัวแทนในการถวายดอกไม้แด่สาวกของพระพุทธเจ้าธรรมทัสสี โดยผลบุญนั้นทำให้ท่านไม่ไปเกิดในทุกขติภูมิเลยตลอด หนึ่งพันแปดร้อย กัป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิแปดครั้ง และบรรลุธรรมในที่สุด ตัวอย่างถัดมาเป็นเรื่องราวของท่านตินกุฏทิทายากะ ที่ในชาติหนึ่งเกิดเป็นคนรับจ้างทำงานจนๆคนหนึ่ง ที่ต้องอาศัยอาหารผู้อื่นกิน แต่ก็ยังมีความคิดที่อยากจะทำบุญ เพื่อไม่ให้ตัวเองตกนรก จึงได้ขอหยุดงานหนึ่งวัน แล้วไปเข้าป่าเพื่อขนหญ้า ไม้และเถาวัลย์นำมาสร้างเป็นกุฏิหญ้าถวายแด่หมู่สงฆ์ โดยผลบุญนั้นทำให้ท่านได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และไม่ไปเกิดในทุกขติภูมิเลย ตลอด เก้าสิบเอ็ด กัป และไม่ว่าจะเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดา ก็จะมีปราสาทเป็นที่พักอาศัย อีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีสติตั้งมั่น ไม่มีความกลัว ไม่มีความสะดุ้งหวาดเสียว สัตว์ป่าต่างๆก็ไม่มุ่งร้าย และบรรลุธรรมได้ในที่สุด อีกตัวอย่างหนึ่งเป็นเรื่องราวของท่านอุทกทายิกา ที่ในอดีตชาติเคยเป็นหญิงรับจ้างหาบน้ำ แม้ไม่มีเงินแต่ก็ยังอยากทำบุญ ท่านจึงทำบุญด้วยการหาบน้ำไปถวายให้หมู่สงฆ์ได้ดื่ม โดยผลบุญนั้นทำให้ท่านได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีบริวารนับพัน และได้เป็นพระอัครมเหสีของพระอินทร์ห้าสิบครั้ง เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิยี่สิบครั้ง แต่ด้วยผลบุญของการถวายน้ำ ทำให้ท่านเกิดเป็นผู้ที่มีน้ำดื่มดังปรารถนา เกิดฝนตกทันทีเมื่อต้องการ และเป็นผู้ที่ไม่มีฝุ่นละอองติดตัวตามผิวกายเลย ตลอดจนไม่ไปเกิดในทุกขติภูมิเลยตลอด เก้าสิบเอ็ด กัป ก่อนจะบรรลุอรหันต์ในที่สุด จากตัวอย่างที่ผ่านมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่า ไม่ว่าเราจะมีเงินมากหรือน้อย เราก็สามารถทำบุญด้วยการถวายสังฆทานได้ กล่าวคือ หากเรามีเงินมาก เราก็สามารถใช้เงินสร้างสิ่งต่างๆ หรือซื้อหาอาหารและบริขารดีๆ มาถวายหมู่สงฆ์ได้ แต่หากเรามีเงินไม่มาก เราก็สามารถใช้แรงงานและความสามารถที่มีลงมือทำประโยชน์บางอย่างถวายแด่หมู่สงฆ์ได้เช่นกัน โดยเหตุนี้ข้ออ้างเรื่องไม่มีเงินทำให้สั่งสมบุญไม่ได้จึงเป็นอันตกไป บทที่เก้า เป็นคนดีทุกวันก็บรรลุธรรมได้ เมื่อพูดถึงการทำบุญเชื่อว่า ชาวพุทธส่วนใหญ่จะนึกถึงการทำทานด้วยการถวายสังฆทานหรือบริจาคเงินเป็นหลัก และชาวพุทธอีกจำนวนหนึ่งจะนึกถึงการเจริญภาวนา แต่จะมีคนเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่จะนึกถึงการทำบุญอีกแบบหนึ่ง ซึ่งมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน โดยไม่ต้องใช้เงิน ทั้งยังสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาอีกด้วย บุญชนิดนี้ก็คือการรักษาศีลนั่นเอง โดยส่วนตัวไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเหตุใดจึงมีคนเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่นึกถึงการทำบุญด้วยการรักษาศีล แต่ถ้าจะให้วิเคราะห์ก็น่าจะเป็นเพราะการทำทานเป็นบุญที่ทำได้โดยไม่ต้องใช้ความพยายามมาก ใช้เวลา ในการทำทานเพียงไม่นาน ทำแค่บางวันบางเวลาก็สำเร็จได้ เช่นเดียวกับการเจริญภาวนาที่คนส่วนมากมักจะทำกันในช่วงเวลาจำกัด ไม่ได้ปฏิบัติกันเป็นปกติตลอดเวลา อีกทั้งยังตอนปฏิบัตินั้นก็มักจะมีผู้คอยกำกับควบคุมอยู่ จึงทำได้โดยง่าย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามอย่างยาวนานต่อเนื่องมากนัก ในขณะที่การรักษาศีลเป็นบุญที่ต้องอาศัยความพยายามต่อเนื่องยาวนาน และต้องใช้ความพยายามของตนเพียงคนเดียว โดยไม่มีใครมาคอยกำกับควบคุม การรักษาศีลจึงได้รับความสนใจเป็นอันดับท้ายๆ ซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดายยิ่ง การสั่งสมอินทรีย์ด้วยศีล ไม่ว่าคนทั่วไปจะมองอย่างไร แต่ถ้าเรามองในมุมของผู้ที่ต้องการสั่งสมอินทรีย์เพื่อให้บรรลุธรรม เราย่อมเห็นว่าการที่เราจะต้องใช้ความพยายามมากกว่า ย่อมหมายความว่าการรักษาศีลเป็นการสั่งสมอินทรีย์ด้านวิริยะที่เข้มข้นมาก นอกจากนั้นการรักษาศีลยังเป็นบุญที่มีความพิเศษกว่าบุญข้ออื่นๆตรงที่ว่าการรักษาศีลเป็นบุญที่ทำได้เฉพาะคนดีเท่านั้น เพราะคนที่โกงบ้านโกงเมือง หรือค้ายาเสพติดจนร่ำรวย สามารถทำทานได้ คนที่ชอบโกหก ชอบดื่มเหล้า ชอบผิดลูกเมียผู้อื่นก็สามารถฝึกเจริญภาวนาได้ แม้จะได้บุญไม่มากก็ตาม แต่จะมีเพียงคนไม่ทำชั่วเลยเท่านั้นที่จะรักษาศีลได้ ฉะนั้นคนที่สั่งสมอินทรีย์ด้วยการรักษาศีลจึงสามารถภูมิใจได้เลยว่าเราคือคนดีที่จะบรรลุธรรมได้ในอนาคต ดังตัวอย่างของพระอรหันต์ต่อไปนี้ ตัวอย่างแรกเป็นเรื่องราวของท่านเบญจศีลสมาทานิยะ ที่ในอดีตชาติเคยเกิดเป็นคนรับจ้างทั่วไป และเพราะต้องทำมาหาเลี้ยงชีพ จึงไม่สามารถบวชได้ แต่ด้วยความกลัวตกนรกและกลัวว่าการเวียนว่ายตายเกิดนั้น มันจะเกิดขึ้น ท่านจึงตัดสินใจรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ตลอดชีวิต โดยผลบุญนั้นทำให้ในตอนใกล้ตายมีเทวดามาเชิญท่านให้ขึ้นสวรรค์ด้วยราชรถทิพย์ อีกทั้งท่านยังได้เป็นพระอินทร์สามสิบครั้ง ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเจ็ดสิบห้าครั้ง ได้เป็นพระราชานับครั้งไม่ถ้วน ไม่ไปเกิดในทุกขติภูมิเลยตลอดเวลานับกัปไม่ถ้วน และเป็นผู้มีอายุยืน มีทรัพย์สมบัติมาก และมีปัญญาคมกล้าทุกชาติไป ในชาติสุดท้าย ในขณะที่พ่อแม่ของท่านกำลังรับศีลห้าในช่วงใกล้เข้าพรรษา ท่านซึ่งนั่งฟังอยู่ด้วย ก็ได้ระลึกถึงศีลห้าที่ตนเองเคยรักษาอย่างเคร่งครัด ทำให้จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ และบรรลุธรรมได้ในขณะที่กำลังนั่งฟังอยู่ แต่ทั้งที่ในขณะนั้นท่านมีอายุเพียงห้าขวบเท่านั้น ซึ่งเป็นรูปแบบการบรรลุธรรมที่คาบเกี่ยวระหว่างการฟังธรรมกับการตรึกตรองธรรม ตัวอย่างถัดมาเป็นเรื่องราวของท่านเอกุโปสติกา ที่ในอดีตชาติเคยเกิดเป็นทาส และได้เห็นพระมหากษัตริย์ และเสนาบดีรักษาศีลอุโบสถ จึงคิดว่าต้องเป็นสิ่งที่ดี และอยากทำแบบนั้นบ้าง จึงตัดสินใจรักษาศีลอุโบสถด้วยตัวเอง ผลบุญนั้นทำให้ท่านได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานสูง สิบหก กิโลเมตร มีนางอัปสรปรนนิบัติ และได้เป็นอัครมเหสีของพระอินทร์ หกสิบสี่ ครั้ง เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิ หกสิบสาม ครั้ง และไม่ไปเกิดในทุกขติภูมิเลยตลอด เก้าสิบเอ็ด กัป ในชาติสุดท้ายท่านได้ไปเกิดเป็นผู้ที่มีผิวพรรณสุกสว่างดังทองคำ มีทรัพย์สมบัติมากมาย มีเสื้อผ้าอาภรณ์ของหอมใช้ไม่ขาดมือ มีข้าวปลาอาหารบริบูรณ์ และได้ออกบวชตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ และบรรลุธรรมภายในเวลาไม่ถึงครึ่งเดือน การปฏิบัติธรรมที่ทำได้ทุกวัน เมื่อพูดถึงคำว่าปฏิบัติธรรม คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงการเจริญภาวนาเท่านั้น แต่ความจริงแล้ว การรักษาศีลและการสั่งสมอินทรีย์ตามตัวอย่าง ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเช่นกัน นอกจากนี้การรักษาศีลแม้จะเป็นบุญที่ต้องใช้ความพยายามมาก แต่ก็เป็นหนึ่งในบุญที่ทำได้สะดวก และมีข้อจำกัดน้อยที่สุด เพราะไม่ว่าเราจะยากดีมีจน ก็สามารถรักษาศีลได้ทุกคนทุกเพศทุกวัย โดยไม่จำกัดสถานภาพ วุฒิการศึกษา หรือที่มาใดๆ อีกทั้งการรักษาศีลยังเป็นบุญที่เราสามารถทำได้ทุกวันทุกที่และทุกเวลา ทั้งในขณะที่เราอยู่ที่บ้าน อยู่ที่ทำงาน หรือแม้แต่อยู่บนยานพาหนะ การรักษาศีลจึงเป็นวิธีปฏิบัติธรรมที่เราสามารถทำได้โดยไม่ต้องไปวัด ไม่ต้องหาเวลาว่าง สามวัน ห้าวัน เจ็ดวัน เพื่อเดินทางไปนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมตามวัด หรือศูนย์ปฏิบัติธรรมแต่อย่างใด เราจึงสามารถสั่งสมอินทรีย์ได้ทุกวันตลอดเวลา และสามารถเริ่มต้นทำได้ทันทีในวันนี้ขณะนี้ โดยไม่ต้องใช้เงิน และไม่ต้องเตรียมการใดๆ